ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านผมเซกิมาสุพรรณบัตรนะฮะวันนี้เราอยู่ที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะเป็นแมตช์ที่สุพรรณบุรี FC นั้นเปิดบ้านรับการมาเยือนของกระบี่ FC ทีมอันดับหนึ่งของ ตารางยามาฮ่าลีกวันณขณะนี้นะฮะซึ่งเป็นบิ๊กแมตช์นะฮะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายนอกสนามกันว่าวันนี้มีความคึกคืนแค่ไหนครับ ครับมันก็ตอนนี้เรามาอยู่กับแฟนคลับท่านหนึ่งเป็นแฟนคลับที่ผมเห็นมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะฮะตั้งแต่เชียร์บอลสุพรรณมานะฮะเราจะพูดคุยกับเขากันเพราะวันนี้คือเป็นแมตช์ใหญ่เป็นแมตช์ที่สุพรรณบุรี FC นั้นเปิดบ้านรับการมาเยือนของกระบี่ FC นะฮะสวัสดีครับพี่ปัญญาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่ปัญญาในฐานะที่พี่ปัญญาเชียร์บอลมานานพี่ปัญญาเชียร์บอลมากี่ปีฮะ
ก็ตั้งแต่ปี 41 เลยฮะตั้งแต่สุพรรณเริ่มตั้งสโมสรเลยครับ
โอ้แน่ก่อนผมสุดๆเลยฮะ <laughs> ก็ ในวันนี้ก็คือเป็นแมตช์ที่ใหญ่ที่สุดอาจจะใหญ่ที่สุดในฤดูกาลนี้ก็ว่าได้เพราะว่ากระบี่นั้นคือเป็นทีมอันดับที่หนึ่งของ ยามาฮ่าลีกวันนะปัจจุบันนี้สำหรับพี่นี่วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็วันนี้จากดูสถิตินะครับกระบี่นี่5แมตช์หลังไม่เสียประตูเลย นะครับ ผมคิดว่าโดนสุพรรณเจาะแน่ <laughs> วันนี้
โอเคครับ
มั่นใจชนะแน่ครับ
ครับแล้วพี่ปัญญามั่นใจสักกี่ลูกวันนี้คือยังไงฮะสักกี่ลูก
ก็ สกอร์อาจจะสูสี1-0 หรือ 2-1 นะครับ
ครับผมก็ว่าอยากให้สุพรรณชนะเหมือนกันในฐานะที่พี่ปัญญาเป็นแฟนคลับที่ว่าอยู่ตั้งแต่สมัยสโมสรตั้งขึ้นมาอยากจะเชิญชวนคนดูหรือว่าแฟนคลับหน้าใหม่ๆยังไงบ้างฮะในการที่จะเชิญชวนแล้ว ทำให้คนเขา เข้ามาดูบอลสุพรรณนะฮะ
สำหรับตอนนี้ทีมสโมสรฟุตบอลสุพรรณบุรีของเรานะครับก็คือ การทำทีมนี้เริ่มต่างจาก เมื่อก่อนๆมากนะครับ แล้วก็บอลก็สนุกมาก ผมคิดว่าถ้าใครได้มาดู ในบอล ในช่วงนี้นะครับ ผมคิดว่าติดใจแน่นอนครับต้องลองมาดูสดๆกันนะครับเพราะว่า ถ้าเรา ไปดูทางถ่ายทอดดูเทปมันจะไม่ได้อรรถรสครับ การมาดูในสนามบอลนี่รับรองว่าติดใจและต่อไปจะต้องมาเพราะว่าตอนนี้ยอดดูนี่ไม่เคยต่ำกว่า 4,000 คนเลยครับ วันนี้ผมคิดว่าสนามอาจจะแตกอีกวันหนึ่งเหมือนกับวันราชบุรีครับผม
ก็หลังจากที่ก็คือที่พี่ปัญญาดูบอลสุพรรณมานานนะในชุดปัจจุบันพี่ปัญญาชอบนักเตะคนไหนมากที่สุดครับ
ตอนนี้ก็ชอบอดีตทีมชาติไทยไม่รู้ว่าจะติดทีมชาติอีกรอบหรือเปล่าคือพิพัฒน์ต้นกัญญาครับ
ครับ
ก็เป็นความหวังของทีมเราที่ว่า จะ น่าจะเป็นดาวซันโวของประจำทีมสุพรรณนะครับผมตั้งใจไว้อย่างนั้นครับครับผม
ครับแล้วนี่คือถ้าชอบพี่พัฒน์ต้นกัญญาถ้าพี่พัฒน์ต้นกัญญาได้ดูเทปนี้อยากจะฝากอะไรถึงพี่พัฒน์ต้นกัญญาไหมครับ
ก็คือปกติเคยคุยพิพัฒน์นะครับเขาก็ตั้งใจเล่นอยู่แล้วครับเขาก็บอกว่าเขาพยายามจะเอาตำแหน่งดาวซันโวของอย่างน้อยๆของทีมนี่เขาคิดว่าเขาทำได้ครับแต่ตำแหน่งดาวซันโว ประจำดิวิชั่นหนึ่งนี่พิพัฒน์บอกว่าพยายามจะตั้งใจมากครับเพราะว่าการมาครั้งนี้เขาบอกว่ายังไงต้องช่วยสุพรรณให้ขึ้นชั้นแน่นอนจากที่คุยครับก็เลยตั้งใจเชียร์เขาแล้วก็อยากจะให้เขาทำประสบความสำเร็จเพราะว่าทีมเราก็ประสบความสำเร็จตามไปด้วยครับ
ครับก็นี่คือทัศนคติของแฟนคลับที่เขาอยู่ตั้งแต่สมัยสโมสรตั้งนะฮะอย่างนั้นขอบคุณพี่ปัญญาด้วยครับที่มาให้เกียรติมาวันนี้นะครับสวัสดีครับ วันนี้เราไปเจอรถพยาบาลคันหนึ่งนะเป็นรถพยาบาลของ BNH Hospital นะเป็นสปอนเซอร์หลักของสุพรรณบุรี FC ที่ ส่งรถพยาบาลมาแล้วเราไปดูรถพยาบาลของเขาครับว่ามีความทันสมัยแค่ไหน
ที่ยิ่งใหญ่ของลูกสุพรรณ เสื้อสีแสดน้ำเงินนั้นคือรางวัลเพิ่มคุณค่าชีวิต ครั้งหนึ่งในชีวิต เป็นความภูมิใจ ไปทั่วชีวิต ผลิตผลคนสุพรรณบุรีเราก็มีลูกหลาน
ครับนี่ตอนนี้เรามาเจอแฟนคลับกลุ่มหนึ่งนะฮะรู้สึกว่าเขาจะคึกคืนมากนะเลยอยากจะสัมภาษณ์เขาเพราะว่าเราไม่เคยสัมภาษณ์แฟนคลับที่มาเป็นกลุ่มๆเยอะๆขนาดนี้ครับขอสวัสดีทุกคนเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเริ่มมาตรงนู้นเลยครับพี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อดาครับ
อะไรครับ
ชื่อดาครับ
ครับ
ชื่อโดงครับ
ครับ
ตั้มครับ
ครับ
น้องเปิ้ลครับ
น้องเปิ้ล
ครับ
เฟิร์สครับ
ครับก็คือวันนี้เป็นแมตช์ใหญ่นะเป็นแมตช์ที่สุพรรณบุรี FC เปิดบ้านรับการมาเยือนของกระบี่ FC ทีมอันดับหนึ่งของยามาฮ่าลีกวันนะตอนนี้ครับอยากจะถามพวกพี่ๆทุกคนเลยพี่ๆรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
ครับก็รู้สึกตื่นเต้นและก็ดีใจครับ งานนี้ครับสุพรรณเก็บ3แต้มแน่นอนครับ
ครับแล้ว พวกพี่ๆทุกๆคนที่มาเชียร์กันนี่คือมาเชียร์บอลสุพรรณกันกี่ปีแล้วครับผม
ประมาณปีเศษแล้วครับ
ครับแล้วในบรรดานักบอลสุพรรณบุรี FC ณปัจจุบันนี้ของชุดปี 2012 นั้นพวกพี่ๆชอบใครบ้างชอบใครบ้างไหมฮะ
ครับในส่วนตัวผมชอบนะครับ โอ้แต่ตอนนี้นะครับพี่พัฒน์ต้นกัญญาครับโอ้โหนี่
โอ้โหเสียงหล่อ
ครับ ชอบมากเลยครับข้างใครด้วยครับ
ข้างใคร <laughs> ครับพูดดีนะเมื่อกี้นี้มีความหมายอื่นด้วย <laughs> ครับผมแล้ววันนี้รู้สึกว่าเป็นเกมใหญ่อยากจะให้ทุกๆคนมา ฟันธงลงสกอร์กันว่าสุพรรณบุรี FC นั้นจะชนะเท่าไหร่ชนะใช่ไหมเคี้ยวชนะใช่ไหม
แน่นอนครับ
ชนะใช่ไหมโอเค เอาเริ่มจากคนนู้นก่อนเลย
ครับ
ชนะเท่าไหร่ครับผม
3-0ครับ
คนแรกโอเค
ชนะ2-1
2-1
ลูกเดียวพอเจ็บปวดพอ
โอเคครับพี่เปิ้ลรู้สึกว่าจะต้องเยอะๆใช่ไหมดูแล้วเนี่ย
สัก 6-0พอครับ
นี่พอใช่ไหม
6-0พอครับครึ่งโหลครึ่งโหล้พอ
โอ ครึ่งโหลโอเค
2-0ครับ
โอเคครับนี่คือทัศนคติของแฟนบอลที่มาเชียร์ยุคใหม่นะฮะก็มีความคึกคืนมีความสนุกสนานกันไปนะฮะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างนอกกันต่อนะฮะ เย้
สดใส รักสุพรรณเชียร์บอลสุพรรณเราต่างพร้อมใจกันเชียร์ทั้งกายและใจ ทีมช้างศึกยุทธหัตถีผู้ยิ่งใหญ่จงนำถ้วยแห่งชัยมาให้กับชาวสุพรรณ
ครับก็ตอนนี้เราอยู่ กันที่สนามกีฬากลางครับอยู่กับท่านประธานสโมสรของพวกเรานะฮะคุณท็อปวราวุฒิเสียปาอาชาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้เราสุพรรณบุรี FC นั้นเปิดบ้านรับการมาเยือนของกระบี่ FC ครับสำหรับคุณท็อปวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ตื่นเต้นเหมือนกับทุกๆนัดนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะวันนี้เราจะ ต้อนรับทีมที่อยู่อันดับหนึ่งของตารางนะครับ ก็ค่อนข้างตื่นเต้นเล่นต่อหน้าแฟนๆด้วยนะครับ ก็เป็นที่คาดหวังของหลายๆคน ก็ได้กำชับกับทางน้องๆทุกคนนะครับ ว่าอย่าประมาทยังไงเสียยังไงวันนี้ต้องเอา3แต้มกลับมาฝากแฟนทศให้ได้นะครับ เพื่อไม่ให้ทุกคนผิดหวัง แต่ก็ลึกๆตัวเองก็เสียวอยู่เหมือนกัน ไม่รู้ผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าถึงจะออกมายังไงก็แล้ว แต่ผมเชื่อมั่นกันอย่างยิ่งว่าขุนพลของพวกเราทุกๆคนเล่นเกินร้อยครับวันนี้
ครับก็นี่คือทัศนคติก่อนเกมนะฮะซึ่งเป็นบิ๊กแมตช์สำคัญประจำสัปดาห์นี้ระหว่างสุพรรณบุรี FC กับกระบี่ FC ในศึกยามาฮ่าลีกวันนะฮะเดี๋ยวเรามาเจอกันหลังเกมอีกครั้งนะฮะสวัสดีครับคุณท็อปมาอยู่ภายในสนามแล้วพอดีเราเจอนักเตะคนหนึ่งฮะก็รู้สึกว่าช่วงหลังๆนี้เป็นขวัญใจชาวสุพรรณบัตรนะมีใครๆชอบมากมายนะฮะก็เป็นปราการหลังคนสำคัญนะครับพี่ซูเมสนุสรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลังจากที่แมตช์ที่แล้วไปเยือนราชนาวีเบิกประตูแรกให้เราได้แล้วบอกตรงฮะพี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้รู้สึกดีใจมากครับ เพราะว่าก็ พูดแล้วก็ไม่ได้ยิงประตูมาปีที่2แล้วครับ
ครับแล้ววินาทีที่ยิงประตูได้นั้นแบบ มันรู้สึกแบบไหนมั้งคือแบบวิ่งเข้ามาสุพรรณบัตรนั้นแบบสุดยอดแค่ไหนฮะแบบลูกมงลูกนั้นคิดว่าจะเข้าไหม
มั่นใจว่าเข้าแน่นอนครับ เพราะว่า ขอเน้นในตรงกรอบครับ แล้วก็สะใจมากครับ ที่ พังประตูให้สุพรรณบุรีได้ครับ
แล้วสำหรับแมตช์นี้นั้นพี่เบนคิดว่า สุพรรณบุรี FC มีดีพอจะชนะกระบี่ FC ไหมฮะ
ชนะแน่นอนครับ ผมมั่นใจเลยครับ ผมว่านัดนี้เราเก็บ3แต้มได้แน่นอนครับ
ครับแล้วหลังจากอยู่สโมสรนี้มาเบิกประตูแรกแล้วในใจพี่อะ เป้าหมายประตูของพี่อะคิดว่าปีนี้พี่ยิงสักกี่ประตูดีแบบว่าขึ้นไปเติมมงขึ้นไปยิงอย่างเงี้ยครับ
ก็ไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะยิงกี่ประตูครับ แต่ก็ขอให้ พังประตูได้มากที่สุดครับ คือช่วยสุพรรณบุรีให้คว้าแชมป์ให้ได้ก็พอใจแล้วครับ
ครับแล้วปิดท้ายนี้ก็คือสำหรับแฟนบอลหน้าใหม่ๆคือปีนี้สุพรรณบุรี FC นั้นกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งมีแฟนบอลมากขึ้นสำหรับพี่เบนซ์นั้นคือแบบจะเชิญชวนยังไงบ้างเพราะว่าสำหรับคลิปนี้นั้นที่ออกอากาศออกไป มีแฟนคลับมากมายตอบรับมาอย่างดีครับ
ก็อยากให้มาช่วยเชียร์กันเยอะๆครับ เพราะว่าผมว่าปีนี้มันน่าจะเป็นปีที่ดีของสุพรรณบุรี FC ครับ น่าจะได้แชมป์แน่นอนครับ
ครับก็นี่คือทัศนคติของปากกาหลังชื่อดังคนหนึ่งที่เป็นขวัญใจชาวสุพรรณบัตรและแฟนบอลสุพรรณบุรีทุกคนนะฮะยังไงขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สู้ๆครับ
ทีมช้างศึกยุทธหัตถี สโมสรฟุตบอลสุพรรณ FC มียอดนักเตะชั้นดีอนาคตสดใส รักสุพรรณเชียร์บอลสุพรรณเราต่างพร้อมใจกันเชียร์ทั้งกายและใจ ทีมช้างศึกยุทธหัตถีผู้ยิ่งใหญ่จงนำถ้วยแห่งชัยมาให้กับชาวสุพรรณ มาด้วยกัน มาด้วยกันมาด้วยกัน มาด้วยกัน เรากองเชียร์ต่างพร้อมใจกัน เรารักสุพรรณ เชียร์ฟุตบอลสุพรรณ เป็นความภาคภูมิใจ ที่ยิ่งใหญ่ของลูกสุพรรณ เสื้อสีแสดน้ำเงินนั้น คือรางวัลเพิ่มคุณค่าชีวิต ครั้งหนึ่งในชีวิต เป็นความภูมิใจ ไปทั่วชีวิต ผลิตผลคนสุพรรณบุรีเราก็มีลูกหลานเป็นยอดนักฟุตบอล
หมายเลข 20 เอกชัยนุ้ยขาว แล้วก็หมายเลข 21 หนุ่มนำเข้าจากอิตาลีคาร์โลคอมปานี แล้วก็ ทีมชาติไทย 19 ปีอนุเพ็ญสิงห์ภาคหมายเลข
ช้างศึกยุทธหัตถี ฝีมือดี
สุพรรณบุรี FC นี่3นัดนี่สะกดคำว่าพ่ายแพ้ไม่เป็นครับ ทางสโมสรบินด่วนมาจากต่างประเทศวันนี้ครับเพื่อภารกิจ มาเพื่อขวัญกำลังใจของนักกีฬา และก็พร้อมภายในสนามครับกองเชียร์สุพรรณ ตอนนี้กองเชียร์เริ่มส่งเสียงแล้วนะครับตอนนี้ให้กำลังใจของ นักกีฬาสุพรรณบุรี FC ครับโอ้โหกำลังใจ นี้ถึงฝนจะตกนะครับก็จะร้อนนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับกองเชียร์สุพรรณบุรีครับ
สมญานามทีมช้างศึกยุทธหัตถี สโมสรฟุตบอลสุพรรณ FC มียอดนักเตะชั้นดีอนาคตสดใส รักสุพรรณเชียร์บอลสุพรรณเราต่างพร้อมใจกันเชียร์ทั้งกายและใจ ทีมช้างศึกยุทธหัตถีผู้ยิ่งใหญ่จงนำถ้วยแห่งชัยมาให้กับชาวสุพรรณ
นะครับ มาโดยไม่มีเหตุผลมาโดย ความตั้งใจกับวิถีทางฟุตบอล ในวันที่ 20ของสุพรรณบุรี FC ครับในช่วงแรกก็ฝนตกนะตอนนี้หลังจากที่ฝนตกนะครับก็ของบอร์ดบริหารสุพรรณบุรี FC อยู่แล้วครับ การสร้างศรัทธาของทีมกีฬาทีมหนึ่งที่คุณศรีสวัสดิวัฒน์ครับมอบเชนชวนชิมให้ครับสำหรับสาลี่สุพรรณ30 กว่าปีที่ผ่านมาเป็นถนนที่ทำเพื่อทำบุญแต่ก็คิดถูก
เป็นความภาคภูมิใจ ที่ยิ่งใหญ่ของลูกสุพรรณ เสื้อสีแสดน้ำเงินนั้นคือรางวัลเพิ่มคุณค่าชีวิต
วันนี้ได้นักกีฬาครับ
ครั้งหนึ่งในชีวิตเป็นความภูมิใจ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาครับ
ไปทั่วชีวิต
เราชาวสุพรรณบุรีประธานสโมสร
ผลิตผลคนสุพรรณบุรีเราก็มีลูกหลานเป็นยอดนักฟุตบอล
นะครับทีมบริหาร ครับเดินลัดรั้วกรอบรั้วริมสนามไปขอบคุณท่านถึงที่นะครับ ครับผม ความตรากตรำกันมายาวนานเกือบ3 เดือนนะครับเกมนี้เป็นเกมที่
ช้างศึกยุทธหัตถีฝีมือดีน้ำไม่ลือกระชอน รับใช้แผ่นดินเกิดเมืองนอนชิงนำไปก่อนยิงให้ได้ประตู ชัยชนะในสนามคือประตูชัยชนะยิ่งใหญ่ชนะใจคน สู้ไม่ถอยยิงไม่มีหยุดเป็นสุภาพบุรุษทั้งในและนอกสนาม สมญา นามช้างศึกยุทธหัตถี สมญานามทีมช้างศึกยุทธหัตถี สโมสรฟุตบอลสุพรรณ FC มียอดนักเตะชั้นดีอนาคตสดใส
นักฟุตบอล บอร์ดบริหารผู้จัดการทีมพันตำรวจเอกเกรียงไกร ท่านนายกบุญชูท่านประธานสโมสรคุณวราวุฒินะครับ
รักสุพรรณเชียร์บอลสุพรรณเราต่างพร้อมใจกันเชียร์ทั้งกายและใจ
กำนันเกรียงคุณฤทัยวัฒนา ขอให้ท่านแทงบอลให้ทิพย์และก็เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับ
ทีมช้างศึกยุทธหัตถีผู้ยิ่งใหญ่จงนำถ้วยแห่งชัยมาให้กับชาวสุพรรณ
ระมัดระวังครับขับขี่ปลอดภัย สวมหมวกนิรภัยครับ ถนนไม่ใช่ครูครับอย่าเรียนรู้โดยใ
ครับตอนนี้เป็นหลังเกมนะหลังเกมระหว่างสุพรรณบุรี FC ที่เปิดบ้านเอาชนะกระบี่ FC ทีมจ่าฝูงของยามาฮ่าลีกวันได้แล้วมาคุยกับท่านประธานสโมสรอีกครั้งหนึ่งหลังเกมว่าท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกโล่งใจนะครับวันนี้คว้า3แต้มต่อหน้าแฟนๆชาวสุพรรณบุรีได้นะครับก็รู้สึกดีใจแต่ว่าถามว่า ฝีมือการเล่นเป็นยังไงวันนี้ยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะครับเราเล่นได้ดีกว่านี้เล่นได้ดีกว่านี้เยอะนะครับอาทิตย์หน้าเราจะไปเยือนระยองนะครับปตท.ระยองซึ่งเป็นทีมที่แข็งมากนะครับถัดจากระยองกลับมาจะมาต้อนรับสงขลาซึ่งเป็นทีมที่แข็งมากอีกเช่นกันต้องพัฒนาให้ได้มากกว่านี้เพื่อที่จะคว้า6แต้มใน2นัดข้างหน้านะครับแต่ว่าวันนี้ต้องขอชื่นชมนะครับนักเตะของสุพรรณบุรี FC ทุกคนขุนพลของเราทุกคนนั้นสู้ได้อย่างไม่ท้อถอยนะครับจนสามารถคว้า3แต้มมาได้ต้องชื่นชมนักเตะทุกคนแล้วก็ทีมสตาฟโค้ชแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับต้องขอบคุณ แฟนๆทุกคนที่อุตส่าห์สละตังค์สละเวลานะครับแล้วก็สละเสียงนะครับมาเชียร์กันจนถึงที่สนามจนหลายพันชีวิตนะครับเรายังต้องการเสียงสนับสนุนของท่านอยู่ทุกๆเสียงทุกๆแรงใจที่ท่านส่งมานั้นจะช่วยให้เราคว้า3แต้มจะช่วยให้เราได้ไปญี่ปุ่นกันตอนปลายปีครับ
ครับนี่คือทัศนคติสำหรับท่านประธานสโมสรฟุตบอลสุพรรณบุรี FC หลังจากที่สุพรรณบุรี FC เปิดบ้านเอาชนะกระบี่ FC ไปได้0-1ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ครับ สู้ๆครับท่าน
นี่ครับคนนี้ พี่ชนครับพี่ชน
ว่าไงครับ มีอะไรให้
สัมภาษณ์เลยครับ
สมมติว่า
พี่ชื่ออะไรครับหมายเลขอะไรครับ
หมายเลข3
ชื่ออะไรครับ
ชื่อสุชนครับ
สุชนอะไรครับ
สุชนนุ่มๆครับ
เบอร์ไหนครับไหน
นี่ไงสุชนนุ่มๆครับ
นุ่นๆเหรอ
ครับ
เฮ้ยไม่ใช่สุชนหนึ่งวันดี
โอ้พอ
เรียนปไหนแล้วครับ
ไม่ใช่ป
เรียนชั้นไหนละ
อนุบาล3
อนุบาล3แล้วเรียนที่ไหนครับ โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนอินเตอร์ครับภาษาไชนีสกับภาษาอังกฤษครับ
เอ๊
แล้วก็ภาษาไทยด้วย
ยอด
สัมภาษณ์บ้านเกิดตัวเองนะครับ คิดยังไงกับการแพ้นัดนี้
เอาดังๆนะให้เขามองเลยนะ
โอเค อ่ะไปยัง สุพรรณบุรี ผมบอกสุพรรณบุรีพี่ก็สู้
เอาละครับ เอาครับผมไม่ได้พูดซ้ำนะฮะ
เออเอานะผมดังๆนะครับอ่ะ สุพรรณบุรี